เรายืนยันด้วยการลงมือทำจริงไปแล้วนะครับสำหรับการสมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ Kahoot ซึ่งสามารถทำได้ แล้วการสร้างข้อคำถามล่ะทำได้หรือไม่ และทำได้กี่ข้อในแบบฟรีๆ ไปพิสูจน์ด้วยกันในคลิปนี้ครับ สมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ kahoot ดอท คอม กันแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT shared นะครับ หลังจากที่เราได้สมัครสมาชิกในคลิปที่แล้วนะครับ ด้วย Account แบบฟรีๆ เราก็อาจจะมีความสงสัยใคร่รู้ประมาณคล้ายๆกันนะครับว่า เฮ้ย แล้วเมื่อเราสมัครสมาชิกได้ฟรีแล้วเนี่ย เราสามารถสร้างข้อคำถามได้ไหม สร้างแบบไหนได้บ้าง แบบไหนสร้างไม่ได้บ้าง และสร้างได้กี่ข้อ ใส่รูปภาพได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันในคลิปนี้ ก่อนอื่นฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT shared ก่อนไปรับชมกันต่อด้วยนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยครับ โอเคครับ ในอันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะต้องสมัครเป็นสมาชิกให้เรียบร้อย เข้าระบบมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มาอยู่ที่หน้า create dot kahoot dot it นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มที่เขียนว่า create Kahoot เลยครับ กดคลิกเลย หรือจะกดที่มุมบนขวาก็ได้นะครับ มีความหมายเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เทมเพลตให้เลือกด้วย แต่ว่าในที่นี้ผมจะไม่เลือกนะครับ ผมจะกดในส่วนของ New Kahoot นะครับ แล้วกด Create เลย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีเทมเพลตให้เลือกด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ คือความสวยงามความเจ๋งอย่างหนึ่งนะครับ มีเทมเพลต มีธีมให้เลือกด้วยนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ ก็สามารถเลือกได้ อ่า โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาเริ่มต้นในข้อที่หนึ่งนะครับ ผมจะนำข้อคำถามที่ได้มีการเตรียมเอาไว้เข้ามาสร้างนะครับ แล้วก็จะลองกดแทรกรูปภาพดูนะครับ แนะนำให้เลือกรูปภาพ .gif เลยครับ จะมีรูปภาพตลกๆนะครับ ประกอบนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ข้อคำถามที่เป็นตัวหนังสืออย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้แทรกรูปภาพ .gif เข้ามาตรงนี้นะครับ มาทีนี้เรามาใส่ช้อยกันนะครับ อ่า โอเค ข้อที่หนึ่งผมถามว่าเครื่องมือบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ คือข้อใด ขออนุญาตลองคัดลอกแบบนี้ทั้งหมดซิได้ไหมนะครับ อ่า โอเค มันมาต่อกันแล้วก็กด control X ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่เฉลยด้วยนะครับ สังเกตดูว่าเฉลยเนี่ยสามารถที่จะใส่มากกว่าหนึ่งข้อก็ได้ แต่นะครับ จะไม่เหมือนกับ Quizizz ตรงที่ว่านะครับ ในแบบฟรีเนี่ยไม่สามารถทำได้คือ ถึงแม้ว่านักเรียนจะตอบข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าเป็นถูกไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ check box นะครับ หรือที่ answer option ตรงนี้ที่เขียนไว้ว่า multi select เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งจะต้องเป็นแบบ pro นะครับ ในที่นี้ผมก็จะติ๊กอันเดียวนะครับ ทีนี้เราก็จะกดไปในส่วนของ add question ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกได้ สอง แบบนะครับสำหรับฟรีๆก็คือ quiz ธรรมดาก็คือ multiple choice เมื่อกี้กับ true or false ด้านล่างเนี่ยนะครับมีหลาย ๆ อันอีกที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งจะต้องอัปเกรดเท่านั้นนะครับอ่าโอเค ผมจะ quiz ต่อนะครับ ข้อที่สองนะครับ ข้อใดคือเกมตอบคำถาม สนุกสนุกนะครับอ่าอันนี้ข้อสอง แล้วก็ใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกท่านนะครับ ไม่อยากใช้นะครับ เมนูที่มีการ random random ข้อคำถามคำตอบเนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่เลขข้อนะครับ แนะนำว่าไม่ต้องใส่เลขข้อ ซึ่งถ้าเกิดใส่เลขข้อแล้วเรามีการ random ข้อคำถามเนี่ยนะครับ ข้อ สิบ มันจะอาจจะขึ้นมาอยู่ก่อน นักเรียนอาจจะสับสนได้นะครับ ข้อนี้ก็เป็น Kahoot นะครับ อ่า ผมจะลอง ลองพิมพ์ Kahoot ลงไปซิว่ามีหรือเปล่านะครับ อ่า มีด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมมากเลย นี่นะครับ โอเค ความเจ๋งอย่างหนึ่งคือมันสามารถเพิ่มภาพได้นะ โอเคนะครับ ลองเพิ่มต่อนะครับ ตอนนี้ สาม ข้อยังไม่มีปัญหานะครับ ผมเดาว่าแบบฟรีอาจจะได้แค่ ห้า ข้อหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่าได้กี่ข้อ ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมขออนุญาตไม่ตัดคลิปนะ โอเคนะครับ อันนี้เว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการสร้างเกมบันไดงูนะครับ อ่า สร้างเกมบันไดงู อันนี้ cartoon ลองใส่รูปภาพแบบอัปโหลดบ้างนะครับ อัปโหลดได้ไหมนี่นะครับ มุมด้านซ้ายตรงนี้ เลือกรูปภาพนะครับ อ่า ผมเลือกรูปนี้เข้ามา อัปโหลดรูปภาพ อ่า ได้ไม่มีปัญหานะครับ ใครอยากปรับ time limit ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ถึงสูงสุดถึง สี่ นาทีด้วยกันนะครับ ต่ำสุดคือ ห้า วินาที ค่าตั้งต้นหรือ default เนี่ยเป็น ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดได้ สาม แบบด้วยคือ standard point standard point ก็คือ หนึ่งพัน คะแนนต่อข้อนะครับ double point ข้อไหนยากหน่อยเราอาจจะให้ double point ก็ได้ ลองตั้งค่าดูนะ ตรงนี้เจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็ no point คือไม่มีคะแนนในข้อนั้น ข้อ no point เนี่ยอาจจะเอาเป็นข้อ warm up ในตอนแรกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไอเดียง่ายๆที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อกันได้นะครับ โอเค ข้อที่สี่ ยังไม่มีปัญหานะครับสำหรับการสร้างตอนนี้ สี่ ข้อแบบชิวๆนะครับ เอ้ย อันนี้ทำไมมันยาวเนี่ย โอเค ผมขออนุญาต ทำแบบนี้ โอเคได้ละ มันอาจจะตกบรรทัดนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น ออนไลน์ stopwatch โอเค ได้ละ ข้อนี้เฉลยอะไรเอ่ยอ่ะยังไม่ได้ใส่รูปภาพ ไม่ได้ใส่ก็ใส่ภาพ .gif ดีกว่า เอาภาพตลกตลกนะครับ โอเค ทำไมมันมีให้เลือกแค่สองอันเนี่ย สติกเกอร์ ลองค้นดูซิว่าเกม โอเคนะครับ นี่มาละ โอเค ลองเอาอันไหนดีเอ่ย สนุกสนุก อันนี้ก็ได้ โอเคนะครับ ข้อนี้เฉลย ข้อที่หนึ่ง ข้อที่ห้าครับ ยังได้อยู่นะอ่ะลอง true or false บ้างนะครับ true or false ผมจะเว็บไซต์ อ่า ข้อที่ห้าอันนี้ อุ้ย ใส่ผิด เว็บไซต์ที่ใช้สร้างแบบทดสอบออนไลน์คือนะครับ เอาหลอกๆจะลองเป็น Poll อี วี อ่า Poll อี วี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น false ใส่ภาพนิดนึงนะครับ อ๋อ มันดึงข้อคำถามมาค้นนี่เอง มันก็เลยไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค้นเองอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองลอง dance ผมจะลองพิมพ์คำว่า dance ลงไป นี่นะครับ ถามว่าทำไมภาพนี้มันคุ้นๆ เหมือนเคยเจอที่ไหนครับ แน่นอนนี่ครับ Power by Jiffy นะครับ อ่า โอเค เอาแพนด้าเต้นตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมสร้าง ห้า ข้อ อ่า ข้อนี้ลืมเฉลย ข้อนี้ลืมเฉลย เฉลยก็ได้นะครับ ทำไมเฉลยมันอยู่ข้อนี้เยอะจังย้ายหน่อยนะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้ ห้า ข้อยังไม่มีปัญหา ขออนุญาตลองอีกข้อหนึ่ง อืม ก็ยังได้อยู่นะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นข้อที่หก อันนี้เป็นข้อที่หก จะลองสร้าง หก ข้อก็แล้วกันนะครับ ไม่อยากสร้างถึง สิบ ข้อนะครับ ใครอยากลองสร้างถึง สิบ ข้อก็ได้นะ แต่ว่าในที่นี้ผมจะสร้างแค่ หก ข้อนะครับ หลังจากนี้อยากให้คุณครูทุกท่านได้ไปทดลองกันเองนะครับผม โอเค อันนี้แทรกภาพ อ่า อันนี้เนี่ยตลกดีนะครับ โอเค ตรวจสอบนิดนึง ข้อไหนยังไม่ได้ใส่เฉลยไหมอ่ะ ข้อนี้ยังไม่ได้ใส่เฉลย ข้อนี้ยังไม่ได้ใส่เฉลย เว็บไซต์ที่ใช้ในการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ Socrative โอเคนะครับ อ่า มันสลับกันแล้วเมื่อกี้สงสัยผมลากสลับกัน อ่า ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการพิมพ์ชื่อลงไปตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วควรจะพิมพ์ก่อนด้วย แต่ว่าผมไม่ได้พิมพ์นะ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ Enter Kahoot Title นะครับ พี ดี เอส Quiz โอเค Description ก็ใส่เหมือนกันก็ได้นะครับ อันนี้เลือกเป็นภาษาไทย แล้วก็เลือกรูปภาพนิดนึงนะครับ อ่า ไม่มีอะไรก็ เอาภาพนี้ก็ได้นะครับ แล้วกด done ขออนุญาตตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ClassDojo Kahoot เอ่อ Generally นะครับ อันนี้เป็น Socrative Bamboozle แล้วก็อันนี้เป็น อ่าข้อหกใส่หมายเลขนิดนึง โอเคนะครับ เมื่อไม่มีอะไรแล้วก็กด save เลยครับ อ่า save เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เกมเข้ามาหนึ่งอันในลักษณะแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นพร้อมๆกันดูว่าจะเข้าเล่นได้นะครับ ทั้งหมด กี่คนและมีข้อจำกัดอะไรบ้าง แต่ว่าจะพาไปเล่นคลิปหน้านะ คลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่อยู่ในคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อในคลิปหน้าจะพาไปพิสูจน์ว่าเล่นได้กี่อันนะครับ กี่คนไม่ใช่เล่นได้กี่อันนะครับ เล่นได้กี่คน เล่นโหมดไหนได้บ้าง โหมดไหนเล่นไม่ได้บ้าง และโหมดใหม่เมื่อสมัครสมาชิกณเวลานี้ผมสมัครเลย วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเล่นโหมดใหม่ สอง โหมดที่สนุกที่สุดได้หรือไม่ ห้ามพลาดไปพิสูจน์กันที่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปสมัครและสร้างข้อคำถามกัน ทันทีนะครับ